ไปยังลูกยัง สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่5นะครับ5เมษายน2565พอดีมื้อนี้มีธุระสิต้องไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็เลยแวะทาง ยโสธรนิดนึงตลาดเชียงหวางครับ <laughs> ตลาดเชียงหวางครับ สิแวะไปทางร้อยเอ็ดก็เลยแวะ จอดนัดตลาดเชียงหวางวันอังคารนะครับมื้อนี้ วันอังคารที่5ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดเชียงหวางวันอังคารครับ เอาโคมแม่นี่ครับ เอาพ่อใหญ่ โคมแม่นี่เนาะ ห้องไรไปไหนตัวนี้
70ครับ
70เนาะ70,000นะครับ70,000โคมแม่ลูกตัวนี้ ในท้องงัวตัวนี้แม่ท้องเพิ่นว่างบ่แม่เพิ่นไหม
ว่างอยู่ครับ
ว่างอยู่เนาะตัวลูกเพิ่นประมาณเท่าไหร่ล่ะจักปีล่ะ
ได้ครับพี่
งัวเพิ่นได้จักปีล่ะลูกเพิ่นน่ะ
ห่วยมันต้อง2 ปีดอกประมาณ
โอ้
8-9 เดือน7เดือน 8เดือนครับผม
โอ้เถิกเนาะตัวเถิกเนาะ โอ้ตัวใหญ่เติบแน่นอน
8 เดือนนี่ละ
8 เดือนบ่70,000นะครับเนาะโคมแม่ลูกตัวนี้ ครับ ป้าแข้งขาเราได้เป็นพ่อพันธุ์ใดเนาะหาง กำลังงามเลยเนาะ เอาฝากเบอร์บางที ฝากเบอร์โทรศัพท์เบิ่งเพื่อทั้งน้องพี่น้องทางบ้านเพิ่นจะได้นำนะ โทรศัพท์
โอ้ยคือจำว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ซื้อใหม่เฮ็ดเปลี่ยนเบอร์ใหม่ได้เดี๋ยว้
โอ บ่เป็นหยังเนาะ งัวพี่อยู่บ้านใดล่ะ
อยู่ตำบลขะไดใหญ่
อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองเฮานี่
อำเภอเมืองเฮาเนาะผู้ใดอยากได้ก็มาอยู่ตลาดนี่เนาะ ตลาดเอานี่แหละครับเพิ่นบ่มีเบอร์โทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์เปลี่ยนใหม่
70,000
จำวันได้ครับ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ครับ ตลาดเชียงวางนะครับเด้อมื้อนี้วันอังคารวันที่5ครับ เพิ่นมีทุกวันจันทร์กับวันอังคารพอดีมื้อนี้ผมมีธุระ พามาทางจังหวัดยโสธรสิไปร้อยเอ็ด ก็ได้จอด รถ มาถ่ายคลิปงัวให้พี่น้องทั้งอยู่บ้านเพิ่นได้เบิ่งนำกัน โอ้มาเบิ่งทั้งทีครับเด้อนี่ โอ้ดเอา แม่นี่ไลฟ์ไปไหนนี่
32ครับ
32,000 บาทเนาะแม่นี่32,000 บาทเลย เป็นหลับทราบอยู่เลยครับมื้อนี้ เบิ่งแข้งขาเนาะ แม่นี่เนาะ ต้นนั้นล่ะ นาละร้อยล่ะ
49ครับ
49,000 บาทป่ะครับ 49,000 บาท วันที่หาเลยครับวันอังคารครับ เบิ่งแข้งขาเรา โอ้ เอามาจากโตเลยพี่มื้อนี้
มา12
12โตแม่นมาเลยเลือกแวกนี่แม่นมาเลยบ่ เพิ่นเอามา12โตเลยนี่งัวมาทางไหนครับนี่
สามารถครับ
อาจสามารถบ่ร้อยเอ็ดเฮาเนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าก็เอาใหม่เบิ่ง
32
32,000ตัวนี้
49ครับ
49,000 บาทละตัวแม่ใหญ่ล่ะ
แม่นมีลูกครับ
โอ้
ลูกมันไปไสบุแล่นไปทางใดบุ
อ๋อตัวนี้โคมนี้มีลูกนำแม่นบ่
ครับมีลูกเบิดครับอันนั้นก็มีลูกคือกันอันนั้นก็มีลูก
โอ้ ตัวนอนอยู่นั่นลูกแม่นี่บ่
ลูกตัวแม่ใหญ่ครับ
แม่นี่บ่ อ๋อ แม่นี่ไรปานใดน้องนี่
แม่ลูก 65ครับ
65บ่
ลูกตัวนั้น นั่นครับลูกมัน
โอ้ตัวนี้แม่ตัวนี้บ่ ลูกเพิ่นตัวน้อยตัวนั้นบ่ 65 65,000เนาะลูกเพิ่นนี่บักใดสมบักใดลูกน้อยๆตัวนี้
ลูก CY ครับ
CY บ่ CY CY 31บ่ CY นี่เนาะลูก CY เนาะตัวนี้เนาะ เออ แล้วแม่นี่ล่ะ ครบแม่นี่ล่ะตัวนี้เห็นบ่
ครับ 90,000
90,000เห็นบ่ เบิ่งได้อครับโอ้ยงัวเรามา12โตแล้ววะ แม่นี่ลูกตัวนั้นเนาะเนี่ยเนาะ
ครับ
ขาย90,000เป็นราคาห้องเนาะ
ครับ
ไล่ไปเทอละโคมเนี่ยเพราะว่ามันหลายแห้งมื้อนี้12โต แล้วแม่นี่ ลูกตัวน้อยตัวนี้เห็นบ่
ครับ
ลูก CY เนาะตัวใดก็ ตัวนี้
65ครับ
65,000ส่วนแม่นี่ก็แม่นั่น 90,000อ๋อไล่เป็นทีละโต
ครับ
โอ้งัวเรางามแม่งครับ แต่ละโต แล้วแม่นั่นล่ะ
แม่นั่น 60,000ครับ
60,000เนาะลูกตัวนั้นบ่
ครับ
ลูกตัวน้อยเนาะ
ครับ
<laughs> ตายงัวต้องระวังงัวนิดนึง <laughs> อย่างัวต่ำมา 60,000เนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
ลูกคนตัวนั้น นี่แหละครับอยู่บ้านเชียงวางครับยโสธร ฝากเบอร์ในน้องงัวอาจสามารถนะ
083
083
335
335
2874ครับ
2874งัวอยู่อาจสามารถเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยู่ทางบ้านก็อยากได้งัวก็ โทรไปสอบถามราคาต่อรองราคาเอาเลยครับเพราะว่าทางช่องก็ได้ เป็นสื่อกลางในการ ขายงัว พอดีมื้อนี้มีธุระต้องไปยโสธรไอ้ร้อยเอ็ดแวะก็เลยจอด ถ่ายงัวก่อน ขอบคุณหลายน้อง
ท้องประกันช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตบ่
ใบหลอดเพียบครับ ประกันม่านครับ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตตัวนี้เนาะ
ประกัน ครับตัวนี้แหละครับ
เดี๋ยวไปเปิดบนนึงเพิ่นจะเบิ่งว่า
ครับประกันม่าน
ผสมอันที่ 25 พย
24 พฤศจิกาโอ้25 พฤศจิกา
คลอดคาดว่าสิออกวันที่7กันยาเนาะ65เนาะ
ครับผมครับผม
สมช็อกโกแลต
ครับ
แม่นี่เนาะ
สมช็อกโกแลตครับ
แม่นี่เด้อเบิ่งไทยก่อนครับ รับประกันรับประทองเพิ่นนี่
ประกันท้องครับ ตรวจเรียบร้อยอัลตราซาวด์เรียบร้อยหมดแล้ว
กันทอง อ๋อผ่านเนี่ยเนาะจักรอบละ
4 เดือน 10 วัน
ผ่านจักรอบละ
4 เดือน 10 มื้อเนาะจังหลอดอะไรเอาที่ล่ะ
4 เดือน 10 วันโอ้
4 เดือน 10 มื้อเนี่ยเป็นตัวมั่วเลยเด้
อาจจะได้ เป็นตัวโง่แล้วเนาะ
ครับผม
โอ้
ประกันทุกอย่าง
งัวนี่สูงประมาณ 150บวกเนาะ
150ขึ้นครับ ครับผม
งัวบามันเนาะบามัน
ครับประมาณนี่ช็อกโกแลต
แดง นี่ เป็นผสมตัวนี้เนาะช็อกโกแลตนี่
ใบสมมัน ใบหลอดเพียบ
เปิดราคาเท่าไหร่พี่
ราคา79,000ครับ
79,000 บาทเป็นราคาห้องเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับ
งัวอยู่ยโสธรเชียงหวางเด้อครับเด้อ
ครับผมตลาดเชียงหวาง
ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง
เอาไหมเต้า
082
082
157
157
4349
4349 งัวอยู่ไสพี่
งัวโยอาจสมาธิ
อาสมาดโอ้มาหลายเนาะมากับชุดเดียวกันมาเนี่ย
ครับชุดเดียวกัน
อ๋อมันมาชุดเดียวกันเมื่อกี้
ชุดเดียวกัน
งัวอาสมาด พี่จะมาขายชาวบ้านอังคารบ่ถึงไหน
ครับวันจันทร์วันอังคารนะ
อ๋อมาสองมื้อเนาะ
ครับ
จันทร์อังคาร
จันทร์อังคาร
พี่น้องทางบ้านผู้ใดอยากได้เด้อวันจันทร์กับอังคาร
สนใจติดต่ออะไรตัวอีสานว่าเป็นตัวไทยเราตัวอีสาน
รับส่งบ่
รับส่งพร้อม
รับส่งเนาะ
ครับราคาได้กัน
แข้งขาเล็บงามเนาะเล็บงามมือตำนี้เนาะแข้งขา
ตอนนี้มันมีประกันหมด
หางเรา
ประกันทุกอย่างครับ
หางบ่ดอกบ่
บ่เหลียวร้อยละบาท
งามเนาะ
สุดยอดนี่เห็นบ่น่ะนี่นั่น
เออ
นี่งานล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีตำหนิห้อยประกันทุกแนว
ถูกต้องเลยเนาะ
ประกันทุกแนวเนี่ย ประกันว่าทุกอย่างเลยหู้ความ
เครื่องดำฮดเลยเด้อครับเนี่ย
ครับผม
แข้งขาเราได้อยู่
หู้ความขี่ไปหน้าก็ได้งู แต่มาหู้ครับนั่น
เอ พี่น้องทางบ้านอยากได้ก็
หู้
ครับครับครับ
สุดยอดงูตัวมัน
งัวหาเดือนนะเนาะคนท้องหาเดือนล่ะ
ห้อง
4 เดือนกว่าเดี๋ยว
ครับ 4 เดือนกว่าครับ4 เดือนกว่า4 เดือน 10 วัน
4 เดือน 10 วัน
แม่น
งัวอยู่อาจสามารถเนาะ
มวยอาสามารถ
เออ
น้องขามหมด
ครับ
บ้านน้องขามครับ
บ้านน้องขาม
ประกันแมว
บ้านน้องขามอาจสามารถครับประกันทุกอย่างคนว่าซั่น
ครับ ราคาต่อรองได้
ท้องนี่ผสมช็อกโกแลตเนาะ
ช็อกโกแลตครับ
ครับผม
ใบหลอดเพียบ
โอ้มือนี้ให้มันเด้อพี่เด้อมือนี้เด้อ
ครับครับ
ไปแท้ๆแล้ว
โศกมัน
อ้าวแม่ต่อไปเด้อแม่นี่ บาซิลหรือบามันเนี่ย บามันใหญ่เนาะ สูงน่าจะประมาณ150บวกขึ้นนะ ผสมโตเพิ่นสมโค้มโตเนาะตัวนี้เนาะ จักเดือนละสมได้จักเดือนละ เดือนกว่า2 เดือนกว่าโค้มโตบ่ โอ้ยแข้งขาเราหางไว้เอาดอกนิดนึงนะครับแข้งขาเราได้อยู่ ว่าอยู่บ้านไหนล่ะพอ
ว่าอยู่บ้านน้องพ่อยโสนะครับ
ยโสธรนี่บ่ เออสม2 เดือนเนาะ นี่เด้อถ่ายเพิ่งทั้งยาวกัน150บวกนะ ว่าแม่นี่ ถ่ายข้างนอกครับมื้อนี้บ่ได้ถ่ายเข้าไปข้างใน <laughs> แวะมาก็เลยมาแบบเอ้าฝากเบอร์โทรศัพท์เบิ่ง เบอร์พี่น้องเพิ่นจะได้นำกันนะ
080
080
797
797
8463
8463 8463บ่
จ้า
โอเคครับผม
ต่อรองได้ค่ะมีรถรับ
อ้าวเปิดเท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่57ค่ะ
57,000 บาทครับโอ้บ่แพงเนาะเนาะ
จ้าบ่แพง
บ่แพงครับ ในท้องเพิ่นผสม2 เดือนละ
จ้า
ผมโตในบ้านเฮานี่เห็นบ่นมซีเด้อครับนมซี
นมซีบ่มี
นมซีบ่มีตำหนิแข้งขาเราได้ครับ
แข้งขาประกัน
เล็บก้มง่ามกี่ลิงเลยโอ้
สูงความสูงได้
150บวกมั้ง
ค่ะ150กว่าแปด
50บวกพูดนะสำคัญเลยเนาะ โอ้งัวอยู่ยโสธรนะครับอ๋อ มื้อนี้ตลาดคือสิว่างๆเนาะมื้อนี้เพราะว่าบ่เด่นคือเมื่อวานนี่เขาวางสั้น
จ้าตลาด
ขอบคุณหลายครับผม
ค่ะมันมา
ตอนนี้ก็ได้เข้ามาด้านในของตลาดแล้วนะครับ มื้อนี้งัว มีแต่งัวครับมื้อวานเป็นตลาดควาย งัวบ่หลายครับมื้อนี้ เพราะว่าเป็นวันที่สองของตลาดนัดครับ เดี๋ยวสิพาไปสอบถาม โคมต่อไปเนาะครับเนาะ ตามผมมานะครับเด้อ ขี้ฝุ่นก็ง่ายหน่อยหนึงครับบ่เป็นหยัง มาเบิ่งแม่บาซินใหญ่นะครับเด้อบัดนี้ แม่บาซินใหญ่ครับ ลูกเพิ่นนอนอยู่หั่นเนาะนอนอยู่พื้นนั่นน่ะลูกตัวที่สองน่ะ พอลองหน่อย เอาลูกขึ้นมาเบิ่งหน่อยหนึงเดี๋ยวจะเบิ่ง ความสมบูรณ์ของลูกลุกขึ้นนุ่งๆแล้ว ถ่ายรูปให้แล้ว เพิ่นนอนอยู่เนาะลบต้นมะขามนี่แหละ แม่บาซินใหญ่ครับ160กว่าตอนนี้ ความสูงมัน60เฮ้ย เดี๋ยว งัวมันเขาเหลี่ยมย่านเนาะ160กว่าครับแม่นี่ครับ <laughs> งัว มีแต่เขาเหลี่ยมกับย่านครับ <laughs> เดี๋ยวนะถ่ายให้เบิ่งก่อนครับโครงสร้างเพิ่น ถ่ายเบิ่งโครงสร้างก่อน ลูกตัวเถิกเนาะพอเนาะ ลูกเพิ่นผสมตัวใดมานี่
ลูกบอก ยังหนอ
บักใด
เอายังบ่ล่ะ ลูกบอกกับพริกแดงบ่
ฮะ
ลูกพริกแดงบ่
พริกแดงบ่อ๋อพริกแดงเป็นตัวเถิกเนาะ น่าในประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวบ่
เดือนหนึงละ
เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนจังมือครับ
แม่เพิ่นนี่ท้องว่างอยู่เนาะ แม่เพิ่นนี่สูงร้อยมา160พุ่นไดนี่ สูงซ้ำผมเลยโอ้คุณรถซื้อในห้างเพิ่นซื้อไปเบิดล่ะ งัวอยู่ไสพอนี่
เครื่องในนี่
เครื่องในเนาะโอ้งัวอยู่เครื่องในเด้อครับเด้อพี่น้อง ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นนะครับ
080
080
721
ฮะ
721
721
2792
2792พอหยังครับ
พอเล่า
พอเล่าอยู่เครื่องในเนาะครับเนาะพี่น้องทางบ้านเปิดราคาหลายไปไหนนี่
85ครับ
85,000 บาท ท้องแม่เพิ่นว่างอยู่เนาะ
ว่าง
ลูกเพิ่นนี่สมบักพริกแดงครับแล้วก็ประมาณเดือนหนึงเนี่ย เพิ่นสิหานมแม่เพิ่นกินแล้วนมซีแล้วครับ โอ้มันโคบแม่เพิ่นแล้วนั่น เคลื่อนดื้อกำลังดื้อ นี่นะครับเบิ่งเครื่องมันครับ หางกระไดอยู่ครับ ลูกที่สองเนาะในตัวนี้เนาะอ๋อแม่ท้องว่างอยู่ ให้มาได้พอได้อมื้อนี้ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ พูดนะ ต้นมะขามนี่ <laughs> อยู่ใต้ต้นมะขามนี่แหละครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้เข้ามาด้านในของตลาดแล้วนะครับ มื้อนี้งัว มีแต่งัวครับมื้อวานเป็นตลาดควาย งัวบ่หลายครับมื้อนี้ เพราะว่าเป็นวันที่สองของตลาดนัดครับ เดี๋ยวสิพาไปสอบถาม โคมต่อไปเนาะครับเนาะ ตามผมมานะครับเด้อ ขี้ฝุ่นก็ง่ายหน่อยนึงครับบ่เป็นหยัง ครับเปิด สามโตเนาะครับเนาะ
อ่า
ไอ้ถ้าพอเพิ่นสิขายแม่ละ 25,000 บาทเนาะ
อ่า
เลือกได้ครับ อยากได้ตัวไหนเลือกเอาเนาะ งัวนี่อายุหลายปานใดนี่ทั้งสามโตนี่
ตัวนี้ก็12 ปี 3 ปีแล้วละมันได้ลูกแล้ว
อ๋อตอนนี้ ได้ลูกแล้วบ่แยกลูกแล้วเนาะ
เออแยกลูกออก
โอ้ ได้ลูกแล้วบ่ขายลูกกันไปแล้วเนาะ
เออขายลูก
25,000 บาทครับตรงกลางสีบดนี่ล่ะ
โบด
สี
25
25,000 บาทกันเนี่ย
นี่ก็25
25,000 บาทเหมือนกันครับสามโต
ตัวละนี่ละ
โตละ 25,000 บาทครับเบิ่ง น่าจะเป็นงัวไทยบ้านเฮาเนาะ งัวไทย ไทยเล็กเราน่ะงัวไทยบ้านเฮาผสม
พูดบ้านเท่านี้ละ
งัวพื้นบ้านเฮาครับผสม ติดบ้ามันหน่อยหนึงเนาะ
อ่า
หูกลางๆเนี่ย ตัวนี้ ก็ 25,000 บาทเนาะ
แต่ว่าขาบ่ดี
แต่ขาเพิ่นบ่ดีนะครับ
ขาโทก
ขาเพิ่นเป็นขาโคกเพิ่นว่าซั่น
เออก็เล็บก็งาม
เรียบบ่งามครับ
เขา เขาขุนเขายังกันเออแม่นอยู่
เอาเข้าฝูงได้อยู่คุ้มฝูงแล้วว่าซั่น เพิ่นเลยขายถือครับ
เอออยู่
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์เบิ่งพอ
อ่า
0หยัง
062
062
164
164
6513
6513งวดอยู่บ้านไหนพอ
คำเช่นแก้ว
คำเขื่อนแก้วนะครับยโสธร ตัวละ 25,000 บาทครับ แต่แม่นี่เพิ่นจะขาเพิ่นบ่งามเนาะ
เออเรียบ
เรียบบ่งามครับนอกนั้นก็ใส่ได้อยู่ครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ ให้หมานเด้อพอมื้อนี้ครับให้หมานให้หมานให้หมาน
ตอนมากมันสิอยู่กับหมูมันน่ะนะ
บาสิ้นใหญ่เนาะ ลูกเพิ่น มันขึ้นบ่นี่มันขึ้นบ่พอ
ขึ้นลูกคุณพ่อขายแล้ว
ลูกเพิ่นขายไปแล้วเนาะ
ขาย
โอ้ยตัวนี้160 60กว่าเนาะ บาสิ้นใหญ่นี่มันขึ้นมาตัวนี้บ่
ขึ้นยางแห้งเลยนี่
ขึ้นยังแห้งเลยเนี่ยโอ้เอาเปิดราคาเบิ่ง
พร้อมสมเลยนี่ อัน63ลูก
63,000 บาทครับงวดจักปีละนี่
ห้อยลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องบ่สมลูกตัวในท้องนี่
แม่ ขั้นสมแล้วก็ตัวที่สองเลยป่ะ
อ๋อลูกท้องว่างอยู่ที่นี่
ว่างมันหัวจะขึ้นยังว่าพ่อขายแยกลูก
อ๋อท้องว่างเนาะเพื่อนได้ลูกสองตัวเนาะ
เออบ่ตัวที่สองอยู่ในท้องนี่สม
เพื่อนได้ลูกตัวหนึ่ง
เออหัวแต่ลูกตัวหนึ่งตัวที่สอง
ตัวที่สองสีผสมนี่ได้เร็วนี่เนาะ เอาราคาเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้
63
63,000 บาท
แม่น
งัวบาซินใหญ่เนาะหูเกี่ยวเลยนะ ขอเบอร์โทรศัพท์มึงพอ
063
063
883
883
1532
1532 งัวอยู่ไสพอ
แม่นพอกิ ปทุมราช
ฮะ
พอกิปทุมราช
พอกิปทุมราชจังหวัดอุบลครับ
แม่นอำนาจแม่เอ้า
อำนาจเจริญเนาะ พอกิเนาะครับเนาะโอ้ยเพิ่นขึ้นตัวนี้
ขึ้น
คาดว่าสีผสมได้เร็วๆนี่แหละเอ้าสีใหญ่เลยนะ บาซินใหญ่
ไปหอดมาแรงพอดีสม
เอ้ยถอยก่อนเอาก่อนย่านเพิ่นน่ะ60,000เท่าไรก็3,000 บาทบ่
63,000ครับ
ราคาห้องนะพอเนาะ
แม่นราคาห้อง
ต่อรองกันเอาเนาะ
ต่อรองได้
ฮอนมื้อแรกนี่สามารถ สมได้เลยเนาะเอ้าหมุน
ผลแล้วไปบายจังหน่อยผลแล้ว
หมุนเข้าเสาเลยว่าซั่นนี่
แม่น
ให้มาเด้อพอมื้อนี้เด้อ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
บ้านเฮาเนาะ งวดไทยบ้านเฮานี่ล่ะงวดไทยน้อยเฮานี่ล่ะ คู่แม่ลูกตัวนี้เพิ่นห้อง27,000ปล่อย27,000ครับลูกเพิ่นอยู่ไหนลูกเพิ่น สมบ้านบ่ ลูกเพิ่นนี่ งวดในบ้านเฮาแม่นบ่
ครับครับ
อ๋อผสมต้มเนาะในบ้านเนาะ มันตัวหน่อยหน่อยนึง ซื้อเอาไปขุนต่อก็ได้อยู่ เนาะ ราคาบ่แพงย่อมเยาครับ27,000 บาทครับผมแม่ลูกโคมแม่ลูก เอาฝากเบอร์บางที พอ โทรศัพท์เบิ่งพอ
จำเบอร์บ่ได้
อ๋อจำเบอร์บ่ได้เนาะงวดพ่ออยู่บ้านไหนล่ะ
ยโสนี่ล่ะ
ยโสธรเนาะครับเนาะบ้านไหนครับเพื่อพี่น้องทางบ้านเพิ่นอยากเห็นนำนะ งวดยโสธรเนาะ
ครับ
อ๋อครับผมครับให้มาเด้อพ่อมื้อนี้ครับ คนเริ่มกลับบ้านกันล่ะ
ครับครับ
ทยอยกลับบ้านกันแล้วครับ เอา แม่ต่อไปนะ
58ลูก
พ่อกี้บ่
แมน
พ่อกี้ปทุมราชเนาะครับเนาะตัวนี้เท่าไหร่ก็
58
58,000 บาทครับ ท้องว่างบ่ตัวนี้
บ่ว่างแต่ว่าเขาสมมาแล้วแต่ว่าบ่ได้ตรวจ
ผสมมาแล้วผสมบักใดมา
เขาสมมัน2 เดือน
ผสมบักใด
สมมันลูกโอเคเขาสมโตเนี่ย
KF บ่ ลูก KF เนาะแต่ใบบ่ได้มาน้ำนองมันนี่เนาะ
บ่สมโตไม่ไหวเลย
สมโตโค้มโตขึ้น
สมโต
ห้องเท่าไรก็
ห้อง58
58,000 บาทพ่อกี้อยู่ปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับแข้งขาเราได้ครับผม
นมซีงามปันยัง
นมซีครับ ผสม2 เดือนแล้วเนาะ
แมนลูก2 เดือนก็18
เชื่องนี่แหละครับ เอาตัวต่อไปพอ
อันนี้47นี่
ตัวนี้47,000 บาทนมซีครับ
ท้องว่างตัวนี้
ท้องว่างตัวนี้เนาะพ่อกี้ปทุมราชแล้วครับ เอาฝากเบอร์อีกหน่อยนึง
063
063
883
883
1532
1532เพิ่นจะมีดังหน่อยนึงเนาะตรงนี้เพิ่นมีขาวๆหน่อยนึงหน่อย
เออแต่กินเป็นมันเป็นนั่น
เป็นหยัง ลำปี
มันของน้ำหมกจับ
โอ้น้ำจับบ่ งวดนี่
มันได้ลูกสามสองตัวเลย
ลูกสองตัวแล้วบ่
ตัวที่สามในท้อง
ตัวที่สามในท้องเนาะ
ถ้ามันสมอีกมันได้สม
ลูกเดี๋ยวสองตัวตัวที่สาม
ก็ได้ขึ้น
ยัง
ไอ้นี่บ่ ไปเอาไป
ผู้ใดต้องการก็งัวอยู่ปทุมราชนะครับจังหวัดอำนาจเจริญ
โทรไปเลยส่ง
ครับ โทรไปเลยส่งได้ครับ
รถส่งมีพร้อมเรียบร้อย
มีรถส่งให้พร้อมมันว่าสั้น เอา ไปงัวกลับบ้านนะพอเนาะมันสายแล้วมื้อนี้เว้ยเดี๋ยว ครับให้โชคหมานนะพอเนาะเดี๋ยวเพื่อ FC ทางบ้านเพิ่นอยากได้เพิ่นสิโทรหาดอก ตอนนั้นขืนแห้งตอนนั้นพ่อน่ะ ตอนนั้นขืนแห้งตอนนั้นน่ะ
แห้งได้น่ะ
ขืนแห้งหมอนั่นขืนแห้งเลยตอนนั้นที่นั่น
ความสมแล้ว
เปิดราคาตัวนี้เนาะ
48,000
48,000 บาทครับ งัวทองว่างบ่แม่ทองว่างแม่สาวบ่ เป็นแม่สาวเลยเนาะ แขวจะคู่ล่ะ แขวคู่เนาะ งัวแม่สาว โอ้งามเลย สูงโปร่งสูงโปร่งนะครับแม่สาวตัวนี้สูงโปร่ง ตัวนั้นเหรอพ่อ แม่ลูกคมแม่ลูกบ่
แม่ลูกที่มันหา
45,000 บาทครับลูกผสมตัวใดมาเนี่ย
ลูกผู้ผสมบ้าน
งัวโคมบ้านบ่ตัวผู้เนาะ โคมบ้านตัวผู้ 45,000 บาทครับตัวพุ่นละพอสีโบดพุ่นละ ตัวพุ่น20,000เนาะ เดี๋ยวทายเบิ่งถ่ายก่อนเนาะไล่ไปทีเดียวกันราคาเมื่อกี้แหละครับ กำลังสิเดินออกจากสนามก็เลยพอบนอยู่ใต้ต้นควายเนี่ยล่ะก็เลยเอาอีกสักคลิปหนึงก่อน ตอนนี้25,000ตอนนั้น20,000เนาะ ฮะ ตอนนี้45,000เนาะ แม่ลูกโคตรแม่ลูก ตอนนั้นเท่าไหร่ก็20,000โอเคครับ ตัวนี้เอาไหมบ้าง40,000ครับ ต่อรองกันได้เนาะราคาห้องซื้อ โง่ยใส่พอนี่ อำนาจเจริญเนาะอู้อำนาจเจริญมาหลายมือนี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์เบิ้ง
088
088 469
0239
0239งัวอยู่อำนาจเจริญเนาะครับ มือนี้มา4โต ครับให้มาเด้อครับมือนี้ครับแต่ว่าตลาดเริ่มไหวแล้วมือนี้เขาเริ่มเก็บงัวกลับบ้านกันหมดแล้วมันจะเศร้าแล้วมันวันอังคารเนาะ โอเคครับบ่เป็นหยังครับให้เพิ่นติดต่อครับกับเบอร์เมื่อกี้ครับผม ตอนนี้ก็เกือบ10 โมงเช้าแล้วครับตลาดเริ่มไหวแล้วครับ มา2ตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับมาสองตัว
เอาอะไรทีละตัวเบิ่ง
ตัวนะครับ
แม่น่ะไรไปเนี่ย
ไอ้นั่นห้อง43
ฮะ
43
43,000 บาทเนาะ
ครับผม
ท้องว่างปะ
ท้องทับได้วันที่26วัน
ทับมือวันที่26เดือนที่แล้วบ่
ครับครับครับ
กับประมาณ10กว่ามื้อเนาะ
แม่น
10กว่ามื้อ แล้วแม่นี่ล่ะ
แม่สาว
แม่สาวเนาะ
ครับ
แม่สาวครับต้นนี้แม่สาว
ห้อง42แม่สาว
ห้อง 42,000 บาท ต้นนั้น
43
43 42 42,000 บาท 43,000 บาท เครื่องดำครับ <laughs> โอเคครับแข้งขาเราได้ครับ งัวอยู่บ้านไหนพี่นี่
บ้าน
ฮะ
สุวรรณแถวอำเภอโพนไส้ครับ
โพนไส้เนาะสุวรรณภูมิครับเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นเนี่ย
090
090
931
931
3673
3673งัวอยู่โพนไส้เนาะครับเนาะ ตลาดเริ่มว่ายแล้วครับตอนนี้นายฮ้อยก็เริ่มเก็บงัวกลับบ้านกันหมดแล้วตอนนี้
ครับผม
ไปพี่เพื่อทางบ้านเพิ่นอยากได้นำเพิ่นโทรหาเองดอกเนาะให้โชคให้มานะครับ
ครับผม ครับผม
ครับ ตอนนี้ก็ นายฮ้อยก็เอางัวออกสนามหมดแล้วครับผมเริ่มกลับบ้านกันแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องโชคดี YouTube Thailand ให้ผมนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชม ครับสวัสดีครับ พองัวออกจากสนามก็ มีเจ้าหน้าที่ฉีดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเชื้อนะครับก่อนนำงัวออกสนาม เป็นการป้องกันโรคระบาดอีกหนึ่งครับ